มันใจดีใจดีดอกจ้างหมอลำมาแล้ว มื้อนี้เมื่อยพะนะ คันหมอลำเมื่อยก็ฮอดบ่ได้ก็เซาโลดเด้อ <laughs> แต่มันพอดีครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณพงศกรเจ้าภาพใหญ่ สร้างน้ำก็ทำบุญขึ้นมา บุญมหากฐิน สาธุ สาธุ อนุโมทนาสาธุนำเด้อ เสียงแคนมันสูง ซ้อมกันอยู่แต่ลางมันคนละแคน เอาแล้วเพิ่นว่าโลกเอ้ยโลก โลกกิ่งโลกคน คนเอ้ยคน คนชั่วคนดี คนมีคนจน จะบ่พ้นความตาย แล้วพระเพิ่นจังว่าในสังขารามัน สังขารทั้งหลายมันค่อย มันเงียง มันบ่เที่ยงมั่นคง คนเลยคนอย่าสะพากันหลงว่าโตโก้งามหลาย หลงเนื้อเมากาย หลงหลายลืมแก่ หลงเมียลืมพ่อลืมแม่ ระวังแน่ความตายสิมาฮอดมาถึง ขอบคุณค่ะ หมอแคนสวนรับรางวัล อ้าว บ่ได้แท้ ทะเงียนข่อยแล้วก็เงินหลายคือกัน เจ้าคือเว้าส่งลึงส่งแกนกันแท้
ไอ้เนี่ย ยังอะไรเด้อ เอ๊ะ เนี่ย
เอาลาวเนาะ ให้พากันสร้างน้ำทำบุญเพื่อเป็นทุนเสบียงทาน ข้ามวัฏสงสาร ระวังเด้อทุกท่าน ให้จำไว้ โอ้ละนอ นวลนวล เอาละฮะนี่เพิ่นว่าการลำนี้ไผดีไผชั่ว การลำนี้ไผดีไผชั่ว แม่นจะลำดีกว่าข่อยก็มาสิ่งย่องให้ดีล้นอย่าเจ้าของ ฉันว่าฉันถูกต้องผิดกะซ่างหัวคน สุภาษิตสอนมาจื่อจำคำขาน อัตตาหิอัตตโนนาโถ ตนเป็นโตของตนจักเบิ่งตนโตได้ โตได้โตบ่ดีเสียแล้วอาศัยคนบ่กะทา แม่นละเสียสัวปานมากะยังย่อยกไว้พอได้เจ้าของ ฉันว่าฉันถูกต้อง หรือว่าจะบ่ถูกต้อง ท่านย่องว่าเจ้าของดี แม่นไผไปก็คือกัน บ่หวังนินทาเพิ่น ค คุณยองคุณ ฉันยองฉัน คันมาดีนำพร้อม นำพร้อมโหกันก็ต้องเชื่อนะฉันเหนืออยู่แล้ว แฮงยองก็แฮงดี คุณตีลำซ้ำนี้ ยกย่องบ่มีผล ฟังไปโดนแฮงเสียจืดจางไปเรื่อย ฉันแฮงดีแฮงยอง แฮงอยู่แล้วคมกัน อมลอมเด้อก็หอม กินไปไปยืนไกลบ่อยากหนี ส่งเสียงคิดสิมีกินบ่น้อหือ ส่งเสียงคิดสิมีกินบ่น้อหือ มือละก็โยกกันแล้วจมูกผมคมหลิว คมหลิวปิวไปเลยย้ำยองสองนิ้วพระประคัง ลำนานนาน นานนาคนยังและก็ได้ปันทันมาหา ฟังแน่ค่ะ เดี๋ยวละสิว่าฉันคุย เอาละแต่ก่อนสันละไล่มาจนเกลี้ยง โอ้เพียงนิดเบา เพียงนอละพอเป็นแบบอย่างสละอา ขึ้นต้นฟังไว้หูคน ฟังบาดนี้สิได้ว่าสละอา ตัวของฉันว่าเสียวฉันนา ไผคงเห็นแล้วละก่อนสัจจะจะ แล้วบังนี่แม่ก็เด้อ กราบพ่อปานกับพระสมบัติสมมา กะสิว่าสละอาไปนาไปป่า สัตว์นอกกามาต้มใส่ป่า ตักออกมากินสาบอนดาป่ากะป่าตายหากินแล้วตายซา ตายซา ตายซาแนวกินแกงปลาปลาแซ่บไม่ยายหา ลำได้เบิดทุกท่ากะสิว่าลำลำ สาลาอีมาลำสัมมาสัมมี สัมมีมาคือให้สิสีตาเปียกอีจี อีจี อีจีแม่นผู้ใดมาตีของสันตีปี เห็นเขาตีแม่นเขาฮีก็อย่าเกลียดของจี ของจี ของจีก็มันสันอีหลีห้องเก่าสันตี สาลาอีตาเตียงกินเสียงก่อน ลมพันตองใบตองดังวี ลมพันตองใบตองดังวี นกขี้ที่ห้ำห้องถึงต้นงาขี้ งาขี้ก็นั่งนี่มาได้โรงบอนที อันนั้นนาน นั่นนาละว่าเดินสีค่อยค่อยสุขบอกมี แล้วละเบิ่งห้องปีย้อย อันแหลมไปบ่กี่ดี กินดี กินดีถ้าพี่สิว่าต่อยหอยกินบ่เปลี่ยนสีกันดังกินได้บักคือปีกาตี สละอีละก็ได้ สละไอละก็ของร้องแม่แกงจัน สละไอว่านั้นหูไปลำไป คุณไปในสิแลนน้ำจนได้ คุณไปกะอีคุณ ไปกะสิเลี้ยวไว้แลนใส่ไปใส่บ่ได้เสียออกไม้หาไถ ขึ้นต้นไม้ดกใส่ไหลสับใส่ ถ้าหากถอยลงไปสิอุดไฟทางใต้ บ่จักตับบ่จักไตทางไหนเอาไฟใส่ ไฟใส่ ไฟใส่ไปก็ไปบ่ได้นอนให้อยู่ง่าย จังแม่นได้ลำใส่แนวใด นั่งว่าหมอลำไข่เฮ็ดไปหาบ่ได้ หมอลำผู้ใส่ยืนให้ ยืนให้ ยืนให้เลี้ยวนะตะกองใหญ่ ยืนให้เลี้ยวนะตะกองใหญ่ก็ได้ตัวให้ทางใต้เพิ่นบ่ไหว ทางใต้เพิ่นบ่ไหว เสียงแคนมาอ่อนซ่อนเถอะเนาะ ได้ยินเสียงปีเสียงแคนแล้วคือสิเฒ่าบ่เป็นเนาะแม่ ม่วนไปหนายังว่าอายุยืนตัว สดชื่นวันละนิดต่อชีวิตที่ยืนนาน สดชื่นวันละนิดแล้วจิตจะแจ่มใสเด้อ อานี่แม่เอ้ยแม่ จังรอฟังแม่นเด้อเจ้าคุณพ่อศรัทธา พวกสีขุมแม่น สีกับว่าขุมมารพานญาติ กับเด้อแม่ทั้งพวกนักปราชญ์ นักปราชญ์ก็เอาไม้ทั้งหมด ลำเมื่อนี้ตั้งใจฟังเด้อแม่นก่อนสุภธรรมโมธรรมา ตั้งใจฟังเด้อละแม่นคำพระเทศน์ธรรมโม อัตตาหิอัตตโรนาโถภาสิทธิ์ว่าไว้ ว่าไปไปของบุญอันใหญ่ อันใหญ่ได้ให้ทั้งธรรม ลำเมื่อนี้สิทำบาป แห่งทำกรรมทำบุญหรือโทษ สิ่งละที่เป็นเด้อแม่นละประโยชน์ ประโยชน์กะละมิตรสายังแสดงให้คนฟังเป็นโตคักแน่ คักแน่ คักแน่เด้อน้อคนเอ้ย จังสิงว่าเด้อละแม่นเผยแผ่ เผยแผ่ทางศาสนา แม่เอ้ยแม่ ผู้สันแดงได้ก็ได้พันลาเป็นโตโย วันหาเด้อแม่นให้โป ในโปพาเฮ็ดพาทำ เป็นเด้อแม่ละผู้สักผู้รำตื่นเขาเป่าร้องสวนนั่นนา นั่นเด้อสวนเด้อแม่เอาพวกพี่น้องเขาวัดจำศีล แม่เอ้ยแม่ ผู้จังสีบัด เพิ่นตายสิได้เป็นละพระอินทร์อยู่ทั้งสั้นฟ้า สิ่งใดเป็นเด้อแม่นวันนา วันวาจายุ่มมีบ้านพวก หมู่เจ้าสิไปบริวารแทน แทนปีน แทนปีน แทนปี โอแทนปี พวกนั้นเด้อบ่กี่ตานี ตันนี้ละบ่กินบ่ทาน น้ำละบ่เพิ่นตายไป นายจายงพี่บ้านผมเองติงเคียพี่เด่นนอ ด้านหน้าพี่ เด้อแม่ละบ่กี่ตันนี้เราจอง <laughs> ว่าเขามีกัน หนังสือละว่าละจี้จี้แจง มีกว่ากฎเด้อแม่นละตะแนง ตำแหน่งเป็นธรรมันดา มีหัวก่อเด้อแม่นค้นหา ค้นหาไต่สวนบุญบาป เป็นเด่นนอ รัตนาเป็นเด้อแม่หาบุตรเครื่องลาบหน้าลูกเด็กแหลม บุญหรือบาปก็ต้องแนมนำเฮากอมก็ถ้าทำดีละจะได้รับแต่ความดี จะต้องมีแม่นความสุขในภายภาคหน้าบน ดอกแม่จากการเป็นบ้าตามืดเมามัว เป็นละผู้มีเรือแม่นตนตัวรูปพันธ์บุตรปอง บุตรปอง บุตรปอง บุญกุศลเด้อละแม่นนั่นจองบุญกุศลเด้อละแม่นนั่นจองจากมืดโมหะ ให้เด้อแม่จากกาวิชาความหลงความโกรธ เป็นเด้อแม่ละผู้มุ่งจากโทษรับศีลรับพร รักษาศีล คันทำบุญบรรบัดปัดเป่า หันหลังใส่เด้อละแม่นบาปเก่า ทางนาทำบุญยาสิให้แม่นขาดทุนเกิดเป็นละมนุษย์เกิดมาพบเด้อแม่นละพระพุทธศาสนาฟังพุทธศาสนาให้เจริญเมตตาศีลสมาธิในกรณีเพิ่นนำที่ว่ารอรู้โดยตรงจิตใจให้แม่นจำนว่าทำท่านยาขาดนี่ละทรัพย์เด้อแม่นนักปราชญ์นักปราชญ์ดีนักนายพระเจ้าจำสาสัทธายาแม่ เอวแม่มาโคตรมาเกินเลย สมอยู่ดอกเดเมียสามเมียสี่น่ะเดียวดีปะนี่หามังเอ้ย อ่ะจัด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  นะ โอ้ ปันเดียวพอดีแม่นเขาเอาไปคาทิม เออหามันฟาดหัว เอาแบบไหนเถอะนี่ โอ้ย
มันไม่เห็นละ เนี่ยเขาตาให้กินน้ำนะ
โอ้ยเนาะแกงกับแกงแห้งก่อน ฟาดหัวกูโป๊ดเลยวันนี้ เอากินกับกูเลยติ ติ เออเอาไว้หันละจ้ะเอามาให้หมูกินน้ำตัว โควิดโควิด
ว่าลำผู้ชายไปใส่ใหญ่เรื่องได้ทำกันอยู่ เวลาเขาลำเขาหนีนี่นะ มันเป็นยังไงอย่างนี้ ที่ละวัดเมียบ้านเนี่ยพะนะผู้หนึ่งว่า ชันหอมจันทร์พะนะ เมียเลี้ยว
เจ้า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วรักดีต้องหามจั่วถ้ารักชั่วต้องหามเสา ความดีบ่มีขายได้แม่อยากได้ให้เฮ็ดเอาเด้อ สร้างน้ำกระทำบุญบุญบุญนี่บ่แม่แนวปันแจกบ่หอนแหกออกได้คือไม่ดอกพากลางคือจังเฮากินเขาเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาปุ่นหัวกิน บ้า สมหมอแคนได้โล่ได้เหรียญอยู่ดอกนี่ เอาดีปะเนี่ย อยู่เฮียนเรามีแตะโล่แตะเหรียญแม่ ตู้หนึ่งแน่นอดอดอยู่ มีตั้งแต่ถ้วย มีแตะโล่ มีแตะถ้วย เต็มตู้อยู่ แต่ว่าไปหงายเบิ่งก้นถ้วย มีแต่ถ้วยวัด ก็ว่าเต็มก้นถ้วยอยู่นั่น ว่าวัดคักๆ นั่นตัวนั้น
ไปประกวดอยู่ในวัด ประกวดอยู่อันหม่อง อสม. เขาเจ้าเพิ่นประกวด ประกวดอยู่ในวัดสันใดยาย เพิ่นเขียนว่าบ้านว่าหยังไง ว่าสวนเด้
บ่แม่นว่าวัดตัวนะ ว่าสวนตัวนะ มาแล้วท่าน สส.
ถ้าปักปั๊มแต่ข่อยลอยเมืออยู่นี่ ข่อยลงไปเปลี่ยนสูท สูทกะหดหด เปลี่ยนชุดใดก็ได้ถอดถิ่มชุดนั้น
ท่านมันครับ เอามาให้อ้ายเพียงครับ เอามาเลย ใส่ได้ทุกระยะ ยุ่มไปเลย บ่ได้สน ขณะนี้กำลังเกี่ยวข้าว ข้าวกางเกงบ่มี เอามาเลย พอดีมันสิเอา 80 กะซ่าง
โอ้ อันใส่ผงซักผ้ากาหยังบุ ซักดูหลายมันหดซะแล้ว โอ้ย
ไว้ไปแล้วหมดเลย
โอ้ยไป เอ้ย โอ้ จะแม่นแพงเนาะ บ่ปันอยู่ปันกินให้
ไม่หยังใหญ่
หมกมัมนี่แหละ
หมกมัมตีใหญ่ เอ๊ะ มันน้อยก็น้อง
ไปบายถือหยังมาหั่น แล้วปันขี้เด็กน้อย
โอ้ย คันตี 1 ตี 2 อย่าไปบายเด้อ เอ็นมันพึ่งว่ะ มันจีเวลามันจีหาเหี่ยวเนี่ย มันจีมื่นตาขึ้นนี่เลย บักตาเดียวมันระวังยาก เดี๋ยวนี้มันหด เดี๋ยวว่าถ้าตี 1 ตี 2 นี่ บักตาเดียวสิออกหาอาละวาด มื่นโมง
โอ้ย นาฬิกามันนั่นฮอดตี 1 ตี 2 แม่มันเถอะเนาะ กูจะพ้อบักตาเดียวเนอะ โอ้ยนะ ลมปอง ฮะ กาแฟดีสิ เออ กาแฟกินแล้ว กาแฟหยังก่อสวน
กาแฟเซิง เซิงคอฟฟี่ ซอง แม่ล่ะบอกแม่ล่ะ เซิงคอฟฟี่ 108 อยากเบิ่งนิทานดี นิทานกล่อมเด้อ เขาจะไป เขาไปแสดงว่าสิหามื้อไหมล่ะ เพิ่นออกแล้ว ที่เจ้าเป็นนางไม้น่ะ ข่อยนี่เป็นอันไทโขนเนี่ย อันนี้
นี่รู้ว่าจริง ว่าบ่ได้เป็นนางไม้ เออ ไเป็นเจ้าหญิงพุ่นน่ะ
เจ้าหญิง
หมายความว่ามื้อนี้เป็นบุญหยังงานหยังบุญมหากฐิน มหาแปลว่าใหญ่ ฐินแปลว่าไม้สะดึง หรือราวตากผ้าพุทธองค์เพิ่นว่าไม้ตากจีวร โอ้ย งานเจ้างานนาย มีแต่เจ้าแต่นายเพิ่นเนาะ สร้างน้ำก็ทำบุญร่วมกันกับพี่กับน้อง ได้แก่บุญมหากฐิน อุทิศส่วนกุศลไปฮอดไปถึงดวงจิตวิญญาณของผู้ล่วงลับดับขันธ์จากโลกนี้ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า ดับขันธ์ห้าปล่อยวาง เอา ข่อยคือบ่เห็นหุง ถ้าเจ้าอ่านได้เปียง ถ้าบุญอุทิศหาไผเบิ่ง เพิ่นจะ
เอาไปเห็นแล้ว ทุ่มเสียน้ำหลายๆ เนี่ย รับเป็นตาย
บ่เว้ามันสิตายติมันเถาะ
น้ำเนี่ย
อ๋อ เขากับปรารภไปแล้ว ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี ประจำปี 64 โปรดประทานผ้ากฐินโดยพลเอกหม่อมเจ้าจุลเจิม ยุคล เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่คุณพ่อเว เสาทน พร้อมอุปสมบทนายสุภเมธ แก้วใส หรือว่าหลวงพี่บุ๊ก ทอดถวาย ณ วัดโนนสูง บ้านแห้ว ตำบลบ้านโนน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น ส่วนตัวใหญ่
เอาบัดนี้แม่สิเมียแล้ว
เอ้า
แม่ไม่สิเมียไว้แต่แม่คิดฮอดอยู่ที่หม่องไหนหม่องไหนก็ได้
โอ๊ย จะเป็นญาติเอ้ย
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
อดเมื่อบ่ได้
มาโน่นปีหน้าเด้อ
ขอบคุณหลายๆ แม่ คือสิเมือไวแท้ มาฮับก็ให้เขาถ่าอยู่หั่นซะก่อน แต่เมือพร้อมหมอลำจักหน่อยก็พาเซาดอก ขอบคุณหลายๆ เด้อแม่เด้อ 6 ทุ่มเนี่ยจักหน่อยนี่ก็เซาแล้ว พ่อกระเทินจะฟ้าวหนีก่อนก่อน โอ้ย ผีจ่อปากมาเว้าเนาะ
ลูกหลานให้แค่หา
หมายความว่ามื้อนี้เพิ่นได้ทำบุญสร้างฌาปนาอุทิศส่งเพื่อประสงค์ญาติน้ำนำแท้แก่ผู้ตาย และจึงได้ไขคำเว้าเชิญชวนโอ้วันโมบอกให้พี่น้องฮู้ในเรื่องสิแต่งทาน บอกไปเบิดสู่บ้าน ผู้เป็นฝ่ายใส่โลหิต ผู้เป็นเสียง จานทิศอยู่บ้านเหนือหรือใต้ อยู่บ้านไกลหรือใกล้ก็เดินไปหากล่าว ไปหาข่าวพี่น้อง ได้ยินฮู้แม่นทั่วกัน เมือก็เมือพร้อมกันติเมีย โอ้ยเนาะ
รุ่นนี้ รุ่นนี้เพิ่นหากินพร้อมกัน
ละพอแต่ครบแล้วนั่นก็ตกแต่งกองทาน มีทั้งหวานหรือคาว ขันพวงเหนียวหรือเจ้า ผู้หมู่ซุมชาวบ้านก็จัดการเนาะสู่ซอย คุณแม่เอ๋ย ทั้งพองเด็กเล็กน้อย ทั้งเฒ่าแก่ชรา ด้วยศรัทธาแก่กล้า ได้ตกแต่งชา